บ้างอ่ะโอเค
ค่ะ
ประเดิมย้ายค่ายเปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นยังไงบ้างคะมาอยู่กับ
เออ
LOVEiS
ที่จริงก็เซ็นสัญญาเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าเลยรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวเราประกาศทีเดียวดีกว่าแบบทำเพลงให้เสร็จเลยอะไรเงี้ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วยจะได้ชวนพี่ๆไม่ได้ยินเนาะจะได้ชวนแบบพี่ๆมาทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็คือ plan ว่าจะมีประกาศเข้าค่ายก่อนแต่ว่าสุดท้ายรู้สึกว่าอุ้ยเดี๋ยวทีเดียวเลยดีกว่าจะได้มีเพลงใหม่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะกำลังทำเพลง
อันนี้เป็นการชวนของพี่จิ๊บหรือว่าเราแบบยังไง
เออ
หรือว่ายังไงคะเป็นการคุยกันลักษณะไหน
ที่จริงอ่ะพี่จี๊บชวนเชื่อไหมว่าพี่จี๊บชวนบางตั้งแต่บางยัง แบบ ตอนอยู่ค่ายเก่าซึ่งมันเป็นการทับซ้อนกันนิดหน่อยค่ะใช่
ไม่ได้เส้นสายใครใช่ไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
เออหลายคนบอกเส้น
หมาย
ไม่เลยไม่เลยแล้วก็อย่างที่
สายหรือเปล่า
ความว่า
บอกมีโอกาสได้รู้จักพี่จิ๊บอยู่แล้วจากการไปเล่น MV อะไรต่างๆก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบได้คุ้นเคยกับพี่เขาอยู่แล้วแล้วเหมือนพี่เขาก็จะแบบ คือเขาไม่ได้บังคับหรือไม่ได้จีบจนเราลำบากใจแต่ว่าเขาก็เหมือนแบบ เขาอยากให้โอกาสนี้มากกว่าใช่
หมายความว่าพี่จิ๊บอะแบบสนใจอยากชวนเรามาอยู่ค่ายด้วยตั้งแต่ยังไม่หมดสัญญากับค่ายเก่า
หมายถึงว่าตั้งแต่ก่อนที่จะเลือกที่จะเข้าค่ายใดค่ายหนึ่งเลยค่ะแต่ว่าตอนนั้นมีการตกลงกับอีกค่ายหนึ่งไปแล้วใช่
ลักษณะอย่างนั้น
เราก็รู้สึกว่าเราต้องให้เกียรติคนที่เรารับปากไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยบอกพี่จิ๊บอยากบอกพี่จิ๊บเลยจำได้พิมพ์ DM หาพี่จิ๊บพี่จิ๊บหนูมีค่ายแล้วค่ะ
แล้วพี่จิ๊บว่าไงตอนนั้น
พี่จิ๊บบอกไม่เป็นไรเลย
สตันไปเลยปะ
พี่จิ๊บบอกไม่เป็นไรเลยแบบยินดีด้วยมากๆไม่ว่าอยู่ค่ายไหนคนที่เป็นศิลปินอ่ะ ก็ได้ทำผลงานดีๆออกมาเหมือนกันใช่
เราได้ถามพี่จิ๊บไหมว่าทำไมพี่จิ๊บถึงได้แบบหุยพี่ปักใจกับปรางเลยนะเนี่ยพี่จิ๊บอ่ะ
เออ
คือปรางว่ามันเป็นโอกาสต่างๆที่มีโอกาสได้เจอพี่จี๊บอยู่เรื่อยๆด้วยหมายถึงว่าไปดูคอนเสิร์ตนนอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสได้เจออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบรู้สึกว่าแบบเขาก็มองเห็นพัฒนาการเราด้วยหมายถึงว่าพี่จี๊บก็ follow ผลงานของปรางด้วยอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ฟังนะคะเขาก็เลยเหมือนแบบพอรู้ว่าวันหนึ่งเราจะออกแบบหมายถึงว่าหมดสัญญากับค่ายเก่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นน่ะก็คือตัดสินใจว่าแบบ จะดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่มั่นใจใน direction ของเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
พอหมดสัญญาปุ๊บทุกอย่างก็เลยแบบ ลงล็อกเลยใช่ไหมคะ
เออลงตัว
ใช่ก็มีคุยจริงๆมีคุยกับใครหลายๆคนค่ะพี่จี๊บก็เป็นหนึ่งในนั้นเฉยๆใช่
แสดงว่ามีหลายค่ายจีบเรา
ใช่ใช่ก็คือเหมือนมีคนหลายคนเข้ามาติดต่อแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราอยากเจอคนที่หนูอายุเยอะแล้ว หนู <laughs> เลยอยากเจอคนที่เขารู้สึกว่าเขาแมทช์กับเราจริงๆเป็นการทำงานที่เข้ากันได้มากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยการที่เราจะเซ็นสัญญากับใครเพราะว่าเซ็นทีนึงมันก็ใช้เวลาเนอะแล้วมันก็เหมือนกับว่าเราไม่อยากให้เขาแบบ มาลงทุนกับเราโดยที่เราเองก็ยังไม่รู้ direction อะไรอย่างเงี้ยใช่
บางเซ็นกี่ปีคะ
เซ็น 2 ปีค่ะ2 ปี
กับ LOVEiS อ๋อ 2 ปี บนข้อตกลงยังไงกันบ้าง แบบมีซิงเกิลกี่เพลงหรือว่าแบบรับยังไงบ้าง
ที่จริงเป็นสัญญาที่สบายๆมากๆเลยค่ะพี่จิ๊บก็แล้วแต่เราเลยอยากทำกี่เพลงอะไรยังไงก็ลองคุยกันดูค่ะ
รับงานยังไง
อ่า
อันนี้เซ็นแค่เรื่องเพลงใช่ไหมเรื่องอื่นปางก็ดูแล
เซ็นแค่เรื่องเพลงอย่างเดียวค่ะอย่างอื่นหนูยังดูแลตัวเอง
อ่า
อย่างเพลงแรกที่เปิดตัวไปชื่อเพลง
เออ
อยู่จนกว่าจะทนไม่ไหวค่ะ
เห็นบอกว่าได้ เขาเรียกอะไรนะเขียนจากเนื้อเรื่องตัวเองด้วยเหรอ
ใช่ค่ะจริงๆปังอาจจะไม่ได้อยากแตะเรื่องนี้มากแต่สุดท้ายคนก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าปังเขียนมาจากเรื่องของปังเอง
ค่ะ
แต่อย่างที่ปังบอกมันไม่ได้อยากให้มันไปมีผลกระทบกับใครหรอกค่ะเพราะว่าจริงๆมันก็มาจากส่วนหนึ่งของความรู้สึกปังนี่แหละ ที่วันหนึ่งเรารู้สึกติดอยู่ในความสัมพันธ์ ที่มันอยู่ในช่วงที่มันสับสนแล้วมันไม่รู้ว่าจะไปทางไหน มันไม่ได้มีความสุขแต่ว่ามันก็ยังไม่พร้อมไปหรือยังไม่กล้าไปหรือมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เรายังรู้สึกว่าเราตัดสินใจถูกต้องแล้วหรือยังแล้วทีนี้ก็มีโอกาสได้เจอเพื่อนหรือใครหลายๆคนที่เขา หลังจากที่เรา move on ออกมาแล้วนะคะแล้วก็เจอคนหลายคนมากเลยเป็นปัญหานี้เหมือนกันปังเลยรู้สึกว่าเพลงนี้แหละ น่าจะแทนใจใครได้หลายๆคน ใช่แล้วก็เลยรู้สึกว่าแล้วการที่ทุกคนน่ะ รับรู้แหละคนทั่วประเทศรับรู้ว่าหนูเคยผ่านอะไรมาบ้างถ้าหนูมีโอกาสได้บอกเล่าเรื่องราวเนี้ยหนูเชื่อว่าคนน่าจะเข้าใจและหนูแค่อยากให้คนเข้าใจว่า หนูเข้าใจเหมือนกันหนูผ่านมันมาแล้วอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้อยากไปแตะต้องใครขนาดนั้น
มันเป็นมุมตัดใจของเราด้วยหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆความรักมันมีหลายมุมมองมันมีหลายมุมอะเนาะแต่เราเลือกหยิบมุมนี้มาเป็นเพราะมันฝังใจเราไหมคะปาง
จริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่อย่างที่บอกค่ะด้วยความที่เราเป็นนักแสดงแล้วเราต้องมาตอบคำถามหน้าสื่อเยอะๆอ่ะ หนู ไม่คิดเหมือนกันว่าวันนี้หนูจะมีเพลงนี้ออกมาเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ เพราะว่าจริงๆถ้าเป็นศิลปินคนอื่นร้องก็อาจจะไม่มีใครทราบแต่พอเป็นเราร้องคนก็จะแบบไปตามว่าเอ้ยเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ก็นั่นแหละค่ะอย่างที่บางบอกบางมองเห็นข้อดีของมันมากกว่าบางอยาก ปล่อยเรื่องราวพวกนี้ออกมาโดยที่ไม่ได้ไปกระทบใครแต่ว่าคาดหวังให้คนหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นมากกว่า
มันยังมีเรื่องราวอะไรที่ฟังยังอยู่ในใจและยังไม่ได้ถ่ายทอด
แต่ทำใจ ค้างคาค้างคา
ยังมีอีกไหม
ค้างคาในใจ
เผื่อจะได้มีซิงเกิลต่อไป
<laughs>
มันอาจจะ
ก็อาจจะเป็นเพลงสองเพลงสามก็ได้
เออแสดงว่าเขียนไปแล้ว
แสดงว่า
เป็นแบบภาคต่อตอนต่อ
ใช่จริงๆแบบก็ปังรู้สึกว่าการมาเป็นศิลปินเนี่ยปังอยากถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเองแหละแต่สุดท้ายแล้ววันหนึ่งเรื่องราวของปังมันก็ต้องหมดไปปังก็คงต้องถ่ายทอดเรื่องราวของใครหลายๆคนด้วยไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องราวของปังคนเดียว
อดีตเรื่องราวในอดีตและเรื่องราวในปัจจุบันบ้าง
ในปัจจุบันก็อยากเขียนถึงจริงๆที่ผ่านมาก็เขียนถึงค่อนข้างบ่อยแล้วก็แต่ตอนนี้พอเรามาอยู่ Under LOVEiS ปังก็อยากทำให้มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่ของปังคนเดียว อยากเป็นอะไรที่มันไป touching ใครหลายๆคนได้มากขึ้นเมื่อก่อนปังอาจจะทำเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวของตัวเองแบบ 100% แต่ตอนนี้อย่างเพลงนี้ปังอย่างที่ปังบอกมันเป็นเรื่องราวของปังด้วยจริงแต่ว่ามัน touching คน 100% เหมือนกันอะไร
ก็ไม่คนปัจจุบันเนี่ยโอบเนี่ยเขาไม่ได้อะไรใช่ไหมเขาไม่งอนใช่ไหมว่าหยิบชื่อเรากับ
โอ้ยไม่เลยจริงๆเขาอยู่ในทุกๆขั้นตอนและกระบวนการเขาได้ฟังหมดทุกอย่างปังบอกเล่าเรื่องราวในชีวิตปังแทบทุกวันค่ะปังคุยกับเขาทุกวัน
อดีตมา และมาแต่งเป็นเพลง
แล้วจริงๆปังว่าเขาเป็นคนโอเพนแล้วเขาก็เข้าใจทุกส่วนของความรู้สึกเลยนะคะเพราะจริงๆแล้วการที่ปังเขียนเพลงนี้ขึ้นมา มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ปังยังคิดถึงเลยค่ะแต่เป็นความรู้สึกที่ปัง move on ออกมาแล้วด้วยซ้ำ ใช่แต่แค่อยากบอกเล่าเรื่องราวตรงนั้นว่า เพราะอะไรคนเรา ไม่มีความสุขใน relationship แต่ทำไมถึงออกมาไม่ได้เพราะว่าเป็นคำถามที่
ไม่เคยเจอ
ใครหลายคนก็อยากได้คำตอบเหมือนกันนะว่าก็ไม่มีความสุขทำไมไม่ออกมาเหมือนเพื่อนเราเนี่ยรู้สึกโอ้โหความสัมพันธ์แย่มากแต่ก็ไม่เลิกกันสักทีเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องพอยที่ใหญ่กว่า
เตรียมใจเรื่องดราม่าไงว่าแบบเอ้ยปังไปแตะว่าความรักคนแบบ
เออ ใช
ใช่คือจริงๆแล้วอ่ะโอ้ก็เลยรู้สึกว่าก็ยังดีค่ะที่เพลงมันออกเดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่แล้ว
อ่ดีตอีกแล้วอะไรแบบ
เลยเราไม่อยากไปแตะต้องอะไรคนอื่นนะเรารู้สึกว่าเราทำงานศิลปะของเราอ่ะแล้วเราก็แบบ
เออ
แต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะในชีวิตหนูเจอดราม่าเยอะมากแล้วหนูก็ไม่อยากให้เอาแบบให้คนอื่นมาผูกกับดราม่าของหนูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ว่าจังหวะมันก็ไม่ได้ถูกกับทิ้งห่างกันมากเดี๋ยวแบบกลัวคนจะโยงมา
ซึ่งจริงๆเพลงนี้ถูกเขียนมาแบบโอ้โห 3-4 เดือนที่แล้วแล้วอะค่ะใช่
แต่ท้ายที่สุดถ้าสมมติมีแบบออกมาคนโยงออกมาอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟังเราทำยังไง
แต่แบบ ดราม่าออกมา
ก็หวังว่า message ที่บางพยายามส่งไปคุณจะเข้าใจว่าเราอยากให้คนหันกลับมารักตัวเองมากกว่าที่เราจะ บอกเล่าเรื่องราวแย่ๆแล้วกัน
แล้วหนึ่งให้เคลียร์ให้แพทย์เคลียร์แต่งให้
ใช่ซึ่งพี่แพทเป็นคนที่ปางอยากร่วมงานด้วยมานานมากๆแล้วเราโชคดีตรงที่พี่ดาโน่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วเขาเคยร่วมงานกับพี่แพทเพราะฉะนั้นมันเป็นการ
ไหนทำไมเลือก
connect กันที่ง่ายขึ้นแล้วพี่แพทได้ฟังเรื่องราวพี่แพทก็ สามารถเขียนออกมาได้ว่าพี่แพทเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
พอพี่แพทแต่งแล้วคือแบบเราถูกใจเลยไหมคะ
ถูกใจไม่แก้เลยสักครั้ง
เออ
ใช่เพราะจริงๆนั่งคุยกับพี่แพทอยู่2 ชั่วโมงอย่างที่พี่แพทบอกค่ะเป็นการเปลือยร่างกายหากันเป็นการเจอกันครั้งแรกแต่ปางต้องเล่าเรื่องชีวิตปางทั้งหมดให้พี่แพทฟัง หมายถึงว่าความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกอะไรอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ขอบคุณพี่แพทมากๆที่เข้าใจความละเอียด ความรู้สึกที่มันละเอียดอ่อนของปางมากๆ
เพราะเพลงพี่แพทเขาก็แนวแนวรู้มาก
ใช่แต่ว่าก็พยายามบอกว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์ของเราคืออะไรด้วยนะคะก็บอกพี่แพทไปว่าแบบอยากให้ถึงแม้ในเพลงเนี่ยมันจะดูเศร้าแล้วก็ยัง move on ไม่ได้แต่สุดท้ายบางอยากให้คนฟังอ่ะฟังเสร็จแล้วกลับมาทบทวนตัวเองมากกว่าที่จะ ไปกล่าวหาว่าใคร
อยากโอบฟังแล้วบอกว่าไงบ้างมี feedback บ้างจากโอบ
เขาบอกว่าดีมากจริงๆนะเอาจริงๆฟังว่าทุกคนผ่านเรื่องราวแย่ๆในชีวิตมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักอะไรเราฟังก็เชื่อว่ามัน touching มันไม่ได้เกี่ยวหรอกค่ะเพราะว่าเขาเข้าใจ
โอบเขาชมว่าไงบ้างเขารีวิวว่าไงบ้างเพลงเนี้ย
เออ
เขา support ตัวอย่างเงี้ย
support หมดแหละอะไรก็อย่างเมื่อกี้เขาก็ให้กำลังใจเยอะหมายถึงว่าเขารู้ว่าบางตื่นเต้นมากๆเลยนะบางตื่นเต้นมากๆเวลาบางทำอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าบางมีแรงกดดันเยอะในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเขารู้แล้วเขาก็รับรู้มาตลอดว่าเวลาเราเจอดราม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบเสียใจมากๆแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบพยายามลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจอยู่เสมอแล้ววันนี้แบบ หนูก็ ดีใจที่มันเกิดขึ้น
การมาอยู่ค่ายเดียวกันมันเป็นความอุ่นใจหรือยังไงคะ
เออ
มันเป็นความอุ่นใจเหมือนกันนะเพราะว่าเราไปทำงานที่เดียวกัน
เอ้ย
บางทีเราก็ไปทำงานพร้อมกัน
เออ feel นี้ ได้ feel นี้
แล้วนี่จะอยู่ยังไง
แล้วพี่จะอยู่ยังไงฟังพูดแบบเนี้ย
เรา เขาไปนั่งดูเราซ้อมในห้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
แล้วคนในค่ายว่ายังไงบ้างว่าเห็นเขา
อันนี้คือ
เออ
เออเล่าให้
ก็ถ้าเห็นหนูก็ต้องถามว่าโอบไม่มาหรอก
อ๋อ
เออ
อันนี้คือการ
พี่จิ๊บ confirm เพลงคู่หรือยัง
โปรโมทเพลงไม่ได้ขิงไม่ได้อะไรเนาะ
เออ
โอ้โหเพลงเศร้าด้วย
เออ
เพลง
จะฝากเพลงเขาด้วยกันเขาเพิ่งปล่อยไปเพลงเขาก็
เออ
เออ
น่ารัก
เอ อ
In Love
อย่างนี้ก็เพลงคู่ก็ได้ฟังแน่นอน
เออ เพลงคู่
เดี๋ยวต้องลองถามพี่จี๊บแล้วก็พี่โน่ดูนะคะ
เออ
เออแล้ว
เออ
ว่าสนใจไหมแต่อยากทำหมดอยู่แล้วจริงๆมันอยากทำงานกับเขาอีกเยอะมากๆค่ะ
เราอยากทำไหมคะเราอยากทำไหม
เออ
นอกจากคือทุกวันนี้เป็นได้แค่ที่ปรึกษา
เออ
เป็นได้แค่ที่ปรึกษาเราก็ไม่รู้ด้วยว่าความเห็นเรามันถูกต้องมากน้อยแค่ไหนแต่เราก็พูดด้วยความจริงใจไปทั้งหมด
แต่ว่ามีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมในอนาคต ออกซิงเกิล
นี่ไงเดี๋ยว
กัน
เออ
เขียนหัวข่าวให้เลย
เออ
ว่าพลาดเลยว่า
ว่า
อ่ะ
จี๊บ LOVEiS เล็งเขียนเพลงคู่ให้โอบปาง
อ่า
โอเคนะ
ก็คือมีคนเป่าผมให้แล้วว่าไม่รู้แล้ว
เออ
มีแอบกระซิบบอกพี่จิ๊บหรือยัง
พี่จี๊บตลกมากเลยอ่ะ
ว่าแบบขอเพลงคู่
คือพี่จี๊บรับรู้หมดทุกอย่างแต่ว่าสุดท้ายพี่จี๊บเป็นผู้บริหารที่ชิลมากๆก็คือต้องอยู่ที่โอกาสต่างๆด้วยค่ะ
อ่า
เอออ่ะกับ
แล้วถ้าเป็นเพลงคู่เรามองว่าแบบเนื้อหาเราจะหยิบแบบไหนมาเล่า
เออ
มันน่าจะต้องเป็นแบบไหน
ก็ต้อง in love สิคะ
เออ
อยู่ไปไม่ได้
คนโสดไม่ได้ละตรงนี้
แบบว่า อยู่ชั้นห้าด้วยสิ
คนโสดแย่เลย
ก็ต้อง in love อยู่แล้ว
เออ
เป็นเรียกว่าอันนี้เป็นตัวแทนแบบอยากให้คนรักตัวเองอันนั้นก็คืออยากให้คนรักแฟนค่ะ
เออรักแฟนเหมือนที่เรารักแฟนเหมือนกัน
รักแฟนเหมือนที่แฟนรักเราแล้วเราก็รักแฟนเรา
เออ
ไอ
ก็จะเป็นเพลงรักที่แบบว่าฟังไปแล้วก็แบบไอ้นี่ไปใช่ไหมเปิดไป
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเดี๋ยว
อ่า
เฮ้ย
ถามถึงมีมพี่จิ๊บ เรื่องแบบเออ
ตลกจริงๆนะคือตั้งแต่เรื่องไอ้ที่เป่าผมแล้วเป็นมีมแล้วอะหมายถึงว่าที่บอกว่าคือหนูไม่ได้จะอวดจริงๆแต่ว่าหนูพูดแบบธรรมชาติว่า
เออ เออ
คือไม่อยากไปออกกำลังกายเพราะว่าเรามีผมอันหนานุ่ม
อ่า
แต่เขาก็บอกว่าเขาจะช่วยเป่าให้เองซึ่งมันแค่เล่าเรื่องจริงเฉยๆ
เออ
แต่เขาพูดอย่างไรกับเราจริงๆแล้วมันก็พูดออกไปแล้วกลายเป็นว่าทุกคนรู้สึกว่า โอ้โหอวดมากเลย ตั้งใจจะอวดผมค่ะไม่ได้อวดแฟน
ไม่เพราะว่าแบบทุกคนเขาก็แซวไง
ใช่แต่ว่ามันก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนั่นแหละ
เออ
เออ กว่าเดิมกว่าเดิม
เอาอวดอีก
กว่าเดิม
กว่าเดิม
คนรอบข้างเขามีแบบคนบอกไหมว่าโอ๊ยแบบหวานเวอร์มัน
เออ
เออ
อะไรเงี้ย
ก็มีเซลอยู่ตลอดแต่เรารู้สึกว่าเราทำเราก็ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้เขินมาก
นอกจากเรื่องผมแล้วเขาดูแลเรื่องอะไร
เออ
ก็คงดูแลเรื่องชีวิตอะไรเงี้ยคือปางเป็นคนแบบ ไม่ค่อยมีระเบียบในชีวิตแต่เขาจะระเบียบจัดมากๆกว่าปางมากๆเลย
เพราะว่าอยากให้อวดอีกอ่ะมีเรื่องไหนอวดอีก
เออมีเรื่องอะไรที่แบบอยากอวดอยาก represent ให้ทุกคนฟัง
เล่าสิ เล่าสิ
เขาตัดกระเป๋าเดินทางให้หนูด้วย
อยู่ไม่ได้แล้วนะ อยู่ยังไงอ่ะ
อยู่ยังไงฝั่งนั้นอยู่ยังไง
ยังไงดีอ่ะ ยังไงดีล่ะเราอ่ะยังไงดีล่ะ
ยังไงอ่ะ
เขาเลือกเสื้อผ้าใส่ให้เลยเหรอว่าจะใส่อะไรยังไงวันไหน
แล้วนักข่าวยังไงดีอ่ะ
ไม่คือเรามีปัญหากับการไปได้แต่กลับไม่ค่อยได้
อ่า
ใช่ของมันเยอะ เขาก็เลยบอกมันนี่เดี๋ยวฉันทำให้เองเขาก็ จัดดีกว่าบางจัดมาอีกอ่ะ
แล้วตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
เราก็ปล่อยเขาจัดไป
ไม่แต่บางจะบอกว่าฉันพอจะพูดกับเขาว่าเธอตลอดชีวิตมาฉันทำเองได้หมดเลยนะ
เออ
เธอกำลังจะทำให้ฉันดูแย่และดูเป็นคนพิการแล้ว
เออ
นี่เดียวคนพิการแล้วเหรอ
ใช่คือแบบจะบอกเสมอว่าเราทำได้แต่เขาบอกว่ารู้ว่าทำได้แต่อยากทำให้
เฮ้ยเขาแบบ
พอแล้ว
feel พ่อบ้านมากเลยอ่ะปัง
เออพ่อบ้าน
ก็จริงเขาแบบซักผ้าด้วยอ่ะ
feel พ่อบ้านมากเลย
ซักผ้าด้วยถ้าเสื้อตัวไหนแพงๆของเราเลยเขาจะหยิบไปซักให้เราทันที
เราพอไหม เราไม่ไหวแล้วอ่ะ
อยู่ยังไงอ่ะ
พอเถอะ
เราแบบเราพอเขาทำแบบนี้ให้เรารู้สึกไงบ้าง
เออ
รู้สึกดีใจอย่างที่หนูบอกเสมอเป็นหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่มีความรักที่ดีจะพูดกับคนอื่นเสมอว่า ขอให้ทุกคนได้เจอความรักที่ดีจริงๆเหอะอยากให้รู้ว่ามันเป็นยังไงมันมีความสุขแล้วมันก็
เออ
มันมีผลต่อการใช้ชีวิตมากๆเลยอ่ะ
เออ
อยากให้ทุกคนได้เจอความรักที่ดีแค่นี้แหละ
ลิ้นหน้าที่พ่อบ้านให้หน่อยได้ไหมว่าเขาทำอะไรให้บ้าง
เออ
ล้างจานอย่างนี้มีไหม
เขาทำได้หมดล้างจานเขาทำได้ล้างจาน
สองสามสี่
อ่า
ก็เคยมาล้างแล้วที่บ้าน
เออ
อ่ะจัดกระเป๋า
อาจารย์กระเป๋า
ซักผ้าล้างจาน
เป่าผมให้เรา
เป่า
เป่า
เป่าผมให้
โผม
ผม
คุณแม่ เป่าผมให้หมายถึงว่า
ทำกับข้าวไหม
กับข้าวนี่ยังไม่เห็น
เออ
อาจจะทำไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอชม
หรือว่าต้องเป็นหน้าที่เรา
ทำอาจจะไม่ได้เหมือนกัน
<laughs>
เราเป็นสาว working woman แล้วเนาะ
เออ
ค่ะประมาณนั้น
อันนี้คือเขาบอกว่าเขามีความสุขที่ได้ดูแลเราอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่แต่มันก็เป็นความสุขของเขาจริงๆบางทีเราพยายามจะบอกว่าจริงๆตั้งแต่เกิดมาอายุ34แล้วทำเองมาตลอดเลยนะอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้เรามีแฟนเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบทำอะไรเองแต่ว่ามีเนี่ยแหละมีคนนี้เนี่ยแหละพยายามแย่งทำทุกอย่างเลย
อยากรักษาไว้ตลอดชีวิตเลยไหมคะคุณ
ก็ถ้าเขาอยากอยู่กับเราไปตลอดชีวิตก็ยินดีค่ะ
อ้าว ได้ไหม ลักษณะปาง
วาสนาเดดี้ปาง
ปาง ขนาดนี้ปาง
วาสนาเลดี้ปางที่มีอบอีทีหรอคะ โอ้ยยังอ่ะ ไป
หาไม่ได้เลย
กิน
ตอบเลย
ไปปาร์ตี้ไป
เริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะปาง
เราก็ให้เขาเป็นที่สุดของใจเหมือนกันนะตอนนี้ใช่ไหม
เออจริงๆ
ก็เป็นที่สุดของใจหนู
เคยบอกแบบนี้กับเขาเลยไหมแบบบอกแบบด้วย
เออ
ต่อหน้าด้วยตัวเอง
ไม่ หนูตอเขาทุกวันเลย
บอกเขาทุกวัน
คิดถึงฉันไหมรักฉันไหมฉันสวยไหมถามทุกวัน
โอ้ย
เรื่องจริง เรื่องจริงไม่ใช่มาถามเขาดิ
ไม่ก็
มีรสชาติอื่นบ้างไหมมันมีหวานอย่างเดียวเลย
โอบจะ
เออมันหวานอย่างเดียวเนี่ย
ชีวิตคู่เราอ่ะ
ตั้งแต่คบกันมายังไม่เคยทะเลาะกันเลยอ่ะตลกมาก
ขอโทษ
เอาดี
กี่ปีแล้วนะ
ประมาณปีนิดๆค่ะ
หรือว่าพอจะทะเลาะปุ๊บแล้วเราก็ถอยก่อนหรืออะไรยังไง
มัน turn เขาก็จะมีความ turn หรือบางทีเราก็รู้สึกว่าเราอยากเก็บการทะเลาะกันครั้งแรกของคู่เราไว้เรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อซึ่งตอนนี้ปีกว่ายังไม่มีการทะเลาะ
เออ
ยังไม่
เกิดขึ้นเลย
มีเลย
ปางคิดว่าเรื่องไหนที่จะทำให้เราทะเลาะกันได้ ประเดิมเรื่องแรก
ประเดิมเรื่องแรกเหรอคะ
คิดว่า จะเป็นเรื่องอะไร
เขาอาจจะทนหนูไม่ไหวเนี่ยแหละค่ะ
ทนไม่ไหวยังไงเห็นเขาทนได้ทุกอย่างเลยนะ
ไม่แน่ไงพอผ่านไปปีกว่าอาจจะมีจุดที่อยู่จนกว่าจะทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันเพลงนี้อาจจะใช้ได้กับเขานะคะ
เออตามเพลง
เออ
ต้องรอติดตามค่ะ
เออ
เออ
อาจจะเป็นเขาที่ถูน้ำแข็ง
ฝากติดตามเพลง
อาจจะเป็นเขาที่ถือน้ำแข็งน้ำตาที่
โอเครู้แล้วฝากผลงานเพลงลูกฝากเพลงนี้เลยฟังกันเยอะๆ
เออ
ฟังเพลงอยู่จนกว่าจะทนไม่ไหวด้วยนะคะของปรางเป็นซิงเกิลแรกกับทางค่าย LOVEiS ค่ะปรางชอบเพลงนี้แล้วก็รักเพลงนี้มากๆหวังว่าใครหลายๆคนที่กำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่สับสนเจ็บปวดแล้วก็ ไม่รู้จะไปทางไหน ลองฟังเพลงนี้ดูค่ะปรางหวังว่าเพลงนี้จะ บอกทุกคนว่าปรางเข้าใจทุกคนแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกับทุกคนเหมือนกันไม่ต้องรีบร้อนอะไรถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะออกจากความสัมพันธ์นั้นนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่พร้อมก็ขอให้ทุกคนกลับมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอกับความรักที่ดีค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งรีบกลับนะ ปาร์ตี้กันก่อนนะ